ตัวอยู่นี่เสียงอยู่ไหนไม่ใช่เสียงอยู่นี่ตัวอยู่ไหนโอ้โหหาตัวกันไม่เจอแน่นอนครับผมเพราะว่า เราอาจจะไปเล่นตรงไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าระยะมันได้ไกลมากต่อมาก็จะเห็นตัว wireless นะครับนี่จะมีให้2ตัวก็คือเป็นตัว receiver กับ transmitter นะครับตัวนี้นะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องระยะเลยบอกเลยว่าให้ระยะมาไกลมากนะครับผมไม่มี delay แน่นอนบอกเลยว่าไม่มี delay แน่นอนครับเล่นติดมือมากบอกเลย โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับร้าน GT นะครับผมวันนี้เรามีสินค้าใหม่จะมาแนะนำกับทุกๆคนกันนะครับผมวันนี้เราอยู่กับตัว Swiff Audio นะครับผม WS 70 แล้วก็ 70 Plus นะครับผมจะมี 2 รุ่นด้วยกันนะครับบอกก่อนว่าตัวนี้จะเป็น wireless guitar นะครับผมหรือว่าจะไปเสียบเบสเสียบอะไรก็ได้หมดเลยนะครับผมเป็น wireless นั่นเองก็คือเป็นตัวไร้สายนะครับผมเป็นตัวสัญญาณไร้สายนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับว่าข้างในกล่องจะมีอะไรกันบ้างนะครับเปิดมานะครับผมเราก็จะเจอกับใบคู่มือนะครับเป็น WS 70 User Manual นั่นเองนะครับผมข้างในก็จะมีคู่มือให้นะครับผมว่าการใช้งานของเจ้า wireless ตัวนี้นะครับว่าใช้งานยังไงต่อมาก็จะเห็นตัว wireless นะครับนี่จะมีให้2ตัวก็คือเป็นตัว receiver กับ transmitter นะครับตัวนี้นะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องระยะเลยบอกเลยว่าให้ระยะมาไกลมากนะครับผมระยะสัญญาณของเขาได้ถึง 30 ถึง 50 เมตรตัวอยู่นี่เสียงอยู่ไหนไม่ใช่เสียงอยู่นี่ตัวอยู่ไหนโอ้โห หาตัวกันไม่เจอแน่นอนครับผมเพราะว่า เราอาจจะไปเล่นตรงไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าระยะมันได้ไกลมากตั้ง50 เมตรนะผมระยะ50 เมตรได้ไกลมากแบตเตอรี่นะครับผมของเจ้าตัวนี้นะผมให้มาให้เราใช้งานกันได้แบบจุกๆเลยนะครับก็คือ5ชั่วโมงนั่นเองนะผมประมาณ5ชั่วโมงเรื่องความหน่วงบอกเลยว่าหมดปัญหาเรื่องความหน่วงแน่นอนเพราะว่าความหน่วงของเขานะครับผมให้มาน้อยกว่าใช้คำว่าน้อยกว่านะครับน้อยกว่า2มิลลิวินาทีคือน้อยน้อยแบบน้อยมากๆแทบจะไม่มีตัว delay เลยนะครับผมก็ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้แล้วก็สเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะผมแล้วก็ ในกล่องอีกอย่างหนึ่งที่เขามีให้นะครับผมก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะครับตัวนี้จะเป็น Type C นะครับเป็น Type C เลยจะให้สายชาร์จมาแบบนี้นะครับผมก็ใช้อะแดปเตอร์ทั่วไปได้เลยครับอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์หรือว่าจะเสียบกับอะแดปเตอร์อะไรก็ได้ครับผมแล้วก็เขาก็จะให้ชาร์จมาแบบนี้นะครับเป็น Type C เป็น2ตัวแบบนี้นี่2ตัว เป็นตัวเดียวแต่มี2หาง ก็คือใช้ชาร์จตัว wireless นั่นเองนะครับในกล่องเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าว่าตัว WS 70 Plus WS 70 Plus นะครับผมจะให้อะไรมาบ้างหน้าตาจะแตกต่างจากตัวนี้ยังไงนี่นะครับตัว WS 70 Plus จะเป็นตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่มีความพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตัว WS 70 Plus นะครับจะให้ความพิเศษแตกต่างยังไงเปิดกล่องมาแล้วผมก็จะเจอ User Manual ให้มา แค่นี้ นะครับแค่นี้หน้าหลังก็คือดูเสร็จปุ๊บอ่านประมาณสักนาทีหนึ่งก็ใช้งานเป็นแล้วครับข้างในของเจ้าตัว WS 70 Plus นะครับผม หน้าตาของเขาก็จะต่างจากตัว 70 นิดนึงความพิเศษของเจ้าตัว 70 Plus นะครับก็คือตัวหัวของเขานะครับที่เป็นTSR ตัวนี้นะครับตัว 70 Plus นะครับเราสามารถ ถอดได้และเปลี่ยนเป็น 3.5 ได้วิธีการถอดง่ายมากนะครับผมด้วยความที่ว่าเขาทำเป็นเกลียวใช้ว่าเป็นเกลียวดีกว่าเป็นเกลียวอย่างนี้มาให้นะครับนี่มันจะมีรอยเกลียวอยู่นะครับ เห็นไหมเนี่ยจะเห็นไหมจะมีรอยเกลียวอยู่หน่อยๆนะครับเราก็แค่หมุนนะครับหมุน ปึ๊บ เรียบร้อยครับ กลายเป็น ไวเลส หัวแจ็ค 3.5 เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ การใช้งานเรามันจะทำให้ใช้งานได้กว้างขึ้นสำหรับรู Input หรือว่ารูเสียบที่ต้องการเป็นแจ็ค 3.5 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานของทั้ง2ตัวกันดีกว่าว่าใช้งานยังไงใช้งานง่ายแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสำหรับตัว 70 กันก่อนนะครับตัว 70 ก็คือการใช้งานของเขามันจะเป็นปุ่มอยู่ตรง โลโก้ไม่ใช่ตรงโลโก้ตรงชื่อแบรนด์ของเขานะครับจากตรง Swiff Audio ตรงนี้มันจะมีปุ่มดำๆตรงนี้นะครับผมให้เรากดค้างนะครับกดค้างปุ๊บมันจะมีไฟสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กดทั้ง2ตัวเลย เรียบร้อย พอเราเปิดแล้วตัว 70 นะครับมันก็จะเชื่อมกันโดยอัตโนมัตินะครับผมแล้วมันก็จะมีแถบข้างๆนะครับนี่แถบข้างๆเอาไว้ให้บอกแบตเตอรี่นะครับวิธีการดูแบตก็คือกดปุ่มตรงนี้2ทีนะครับ1 2นี่มันจะมีไฟเขียวๆขึ้น นี่ครับมันจะขึ้นมาแป๊บเดียว ประมาณนี้แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับผมตัว 70 พัทก็เหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้ตัว 70 พัทตัวเปิดเขาจะอยู่ด้านข้างนะครับจะอยู่ด้านข้างจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ เวลากดเปิดก็กดค้างเหมือนกันครับนี่ทั้งสองข้าง ก็จะขึ้นสีเขียว ก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยเวลาดูแบตก็เหมือนกันครับฝั่งตรงนี้จะมีเป็นขีดให้เวลาดูแบตก็กด2ที นี่นะครับมันจะเป็นตัวบอกแบตเตอรี่ นั่นเองนะครับผมใช้งานง่ายมากวิธีการใช้งานอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาเราเปิดมันจะมี ตัวรับสัญญาณ2ตัวที่มันจะเขียนว่า transmitter กับ receiver นะครับผมตัว transmitter ให้เราเสียบเข้ากับกีตาร์ของเราหรือว่าอุปกรณ์เครื่องดนตรีของเรานั่นเองนะครับมันจะมีรูปกีตาร์อยู่นะครับผมให้เราเสียบไปที่ตัวกีตาร์ได้เลยผมจะเสียบ ชึบเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับก็คือเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัว receiver เราก็เสียบเข้าตู้แอมของเราได้เลยนะครับนี่ผมจะใช้เป็นตัว Divitone Jam 10 นะครับวันนี้ ก็เสียบเข้าไปเลย ชึบอันนี้ก็คือต่อเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้เห็นว่าอันนี้เสียบอยู่นะครับเสียบอยู่แล้วก็ที่ตู้ M ก็จะเสียบอยู่ ไม่มี delay แน่นอนบอกเลยว่าไม่มี delay แน่นอนครับ เล่นติดมือมากบอกเลย ประมาณนี้นะครับผมก็ใช้งานง่ายการใช้งานของเจ้าตัว Swiff Audio ตัว WS 70 และก็ตัว 70 พัทนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็เรามาฟังราคาของเจ้าตัว Swiff Audio WS 70 และก็ 70 พัทนะครับว่าราคามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูราคาของตัว WS 70 กันก่อนนะครับตัว 70 ธรรมดาจะอยู่ 990 บาท แล้วก็ตัว WS 70 พัทนะครับจะอยู่ที่ 1,190 บาท ห่างกัน 200 บาทนะครับห่างกัน 200 บาท แต่ว่าตัว 70 พัทจะได้เป็นตัวหัว 3.5 ติดมากับตัวไวเลสด้วยนะครับผมแค่นี้เลยง่ายๆ ใช้งานง่ายสะดวกมากนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมไวเลสกีตาร์หรือว่าอยาก เข้ามาลองไวเลสหรือว่าเข้ามาลองสินค้าอื่นๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาลองได้นะครับผมที่ร้าน GT Guitar นะครับผมอยู่ซอยสวนผัก 32 นั่นเอง หรือใครที่มาไม่ถูกนะครับก็สามารถ search Google Map ได้นะครับผมว่า GT Guitar นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่รีวิว WS Swiff Audio WS 70 และ 70 พัทนะครับตัว Wireless นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ